โอเคไหมคะ
คนก็สิฝันก็สิตาฝันเว้ย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้หลังจากปล่อยตัวเลขออกไปแล้ว อันแอดเพิ่นก็สิมาถามว่าได้ฝันต่องวดอีกบ่ ได้ฝันต่อเนื่องอีกบ่ แม่นบ่ค่ะ ผู้ข้าก็เซาฝันแล้วค่ะ
อันเว้าเรื่องเก่ามาก็ได้เรื่องฝัน
แม่น
คันเซาฝันใหม่
อันก็เซาฝัน เพราะว่าได้ปล่อยตัวเลขออกไปแล้วมันก็บ่ฝันอีกค่ะ มันก็มีแต่ว่าปล่อยอัน มีปล่อยไป 446 แล้วก็ 667 675 เนาะ หลังจากนั้นมาละปล่อยไปแล้ว แล้วก็บอกว่าอีแม่เอ้ย อีพ่อเอ้ย ว่าซั่น อย่าให้ลูกมาฝันอีกเด้อ เพิ่นมันสิหลายโต ก็บอกเพิ่นจังซั่นเนาะ ย้านเพิ่นบ่มีเงินซื้อนำ ว่าซั่นเนาะ
แม่น
ก็เลยก็บ่ฝัน
ฝันเดียวหั่นล่ะ ฝันเดียวเลย บ่ทันได้ยินแหม เลยอยากถามว่าฝัน
บัดนี้ก็ บัดนี้ก็บ่ฝันอีก มาฝันนั่นได้กินได้อยากค่ะ ฝันว่านึ่งข้าวเหนียวให้แฟนเอาขึ้นรถไปแจกชาวบ้าน
โอ้
จ้า คืนที่สองอีก ก็มาฝันว่าได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอะค่ะ เฮ็ดให้ผู้เฒ่านั่งกินเฮ็ดสับลาบอยู่ว่าซั่น คืนที่สามมาอีกก็ฝันว่าได้แห่ต้นผ้าป่าในป่า
เอา
จ้า แห่มาป่านี่ม่วนฟ้อนนะคะ
โอ้ ฟ้อนรำ
แม่น ม่วนหลาย ฟ้อนรำ แต่ว่าเงินน่ะบ่ได้มีต้น
โอ้
เงินน่ะใส่กระสอบปุ๋ยค่ะ
คุณน่ะ
จากผู้ข้าฝันดีบ่ฝันดีผู้ข้ารำมันผู้ข้าหันใส่ทองซ้ำปะมือปะตีนนี่ว่าซั่น <laughs> ป้าที่โตก็ให้มันเป็นยังบุญเนาะอีพ่ออีแม่ก็เนาะ เนาะค่ะเนาะ ให้มีโชคมีชัย
ได้มาทำบุญนำกัน
คนแม่น ที่โตที่ฝันไปที่หัดปอนเป็นก่อนหน้านั้นก็มี 446 แล้วก็ 6 กับ 4 มันตัวเดียวกันเนาะ
แม่น
มันก็ต้องซื้อ 46 49 แล้วก็ 75 76 มีส่ำนี้ค่ะ ที่ปล่อยไป
6 กับ 9 บ่แม่น 6 กับ
บ่แม่น 6 กับ 4
บ่
6 กับ
6 กับ 9 ตัวเดียวกันค่ะ ขอโทษนะคะ นั่งเว้าปิ่นทอง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
นะคะเนาะ แม่ตื่นเต้นแม่มื้อนี้ก็หลายซ่องหลายหยัง อู้ คือคนผู้งามเนาะ
กันนั่นเหมือนคนผู้งามในยูทูบหลายยังว่านำมาตัว
แม่น กับผู้ข้าก็ปุ่นในข้อนี้คือสัมภาษณ์ <laughs> ตกใจ สัมภาษณ์แหม มีแต่ไม้นะคะเด้อ บ่แม่นหยังดอก บ่แม่นผ้า <laughs> จ้า
บ่แม่นของดี มาใหม่
แม่น คันมันสิเป็นยังบุญอีหลีก็ให้ลูกหลานเพิ่นได้ถืกเลขนำกันเนาะค่ะเนาะ
จ้า
จ้า อันนี้ก็คือความฝันของคนผีบ้าแม่นบ่เนาะ
บ่ อย่ามาว่าผีบ้า บ่แม่น
จ้า
แม่น
คันมักกะซื้อนำ คันขัดกะผ่านไป อันนี้คือเป็นแนวทางคือการเสี่ยงโชคของคนมักตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ซื้อ
ฝัน เบิด แม่น ซื้อฝันว่าเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ บ่แม่นว่าหลายตัว เฮาต้องตึกตองไว้ก่อนน่ะ ตัวใดมันน่าซื้อ ตัวใดมันมัก เฮาจั่งเอาเนาะค่ะเนาะ อันนี้คืออยากแบ่งปันเจ้าของน่ะ ฝันทุกเทื่อกับฝันซื้อบ่ได้มันก็ถืกกันนะ
นั่นแหล้ว
อันนี้ก็เลยต้องมาลงยูทูบว่าอันความฝันของผู้ข้ามันสิใช่บ่หรือบ่ใช่ แม่นบ่เนาะ คันผู้ใดมักก็จัดไป ผู้ใดขัดก็ผ่าน อันนี้คือฝันนะคะเด้อ ตัวเลขเด้อค่ะเด้อ เจ้าค่ะ ร่ำๆ รวยๆ อีก 5 มื้อ ใจตุ๊บ ใจตุ๊บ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 เด้อ
บ่อยากเข้าก็ได้เข้าห้องน้ำ มันเบิดหลาย
ครับผม ในบรรดาที่เจ๊ให้มาครับ มีตัวมักที่สุดบ่
ตัวมักแฮงๆ บ่ค่ะ
ในใจนะครับ ที่
ในใจบ่ค่ะนะ
ครับ
ที่ตัวมักแฮงๆ ก็คือมี 46 49 แล้วก็ 75 ค่ะ มักหลาย
บัดนี้เอาอันนั้นมาให้เพิ่นเบิ่งแปลกประหลาด เพราะว่าอันไปถ่ายอยู่ตา อันตาจระเข้ บัดถ่ายตาเปล่ามันออกมาในโทรศัพท์ มันเลยเป็นแปลกๆ
บ่
เอามาให้เจ๊ลาวเบิ่งดู
หนูเบิ่งบ่เป็นตัวจังซั่นนะ
บ่แม่น มันสิอันนี้เลยเนี่ย
บ่เบิ่ง เพราะว่าผู้ข้าสิเห็นหลายตัว ผู้ข้าเซาเบิ่งตัวนี้ จ้า เบิ่งเอาส่ำนั้นล่ะค่ะ คันสิถืกเพิ่นก็ เพิ่นสิให้ถืก เพิ่นก็ถืกตัวนั้นเนาะ เพราะว่าคันกระเป๋ามันสิเบิด เอาตัวเดียวเข็นๆ นะคะ
มันเข้าเป้าแหม ก็สิว่านี่
ฮะ
มันเข้าเป้า
88 เจ้ามักบ่
บ่มัก
ก็ซ่าง ผู้ข้ามักตัวนี้ แม่น ผู้ข้ามักตัวนี้ ผู้ข้าซื้อไปแล้ว ผู้ข้าก็ม่วนในใจ
ซื้อคือเก่า
เวลาเฮาซื้อเลขไปแล้วเนาะ ผู้ข้าก็คิดว่าผู้ข้าต้องถืกเลข มันจังสิถืก
แม่น
บ่แม่นคิดซื้อไปแล้วอุกใจ ย่านมันบ่ถืก มันสิบ่ <laughs> ย่านมันสิบ่ได้
ได้เก็บไว้หรือยัง
ฮะ
เก็บไว้หรือยัง
บ่มี บ่ได้เก็บค่ะ
ไม่ได้เก็บเลย
แจกผู้อื่นไปหมดแล้ว แม่น ให้ผู้อื่นถืก เฮาก็ดีใจแล้ว ส่ำนั้น เพื่อบุญนั่นสิต่อมางวดหน้าเนาะค่ะเนาะ
ต่องวดให้ก่อนใครคือเจ๊จินดา
แม่น
ให้ก่อนใคร
บ่ได้เป็นเลขที่ได้ติ แต่ฝันซื่อๆ ค่ะ เป็นเลขฝันซื่อๆ
เลขที่กล่าวมาสามชุดสามหางให้แต่วันที่ใดครับ
ตั้งแต่วันที่ 2 ค่ะ
แต่วันที่ 2 นะครับ
แม่น เพราะว่าเลขออกปุ๊บ คือเลขออกมื้อนี้ มื้อแลงมาผู้ข้าก็ฝัน แล้วผู้ข้าก็ไปแล้วค่ะ
ครับ
จังซั่น บ่รู้ว่ามันฝันเป็นตัวเลขได้จังใด
ตัวใดก่อค่ะ
ฝันก็สิมี 446 อะค่ะ กับ 66 76 ค่ะ ตอนแรกเนาะ
ค่ะ
วันนี้เพิ่นก็เลยบ่อยากเว้าเนาะ เพิ่นเลยบอกว่าให้เติมไปอีกคือ 75 ที่วันที่
ค่ะ
7 เอาองค์ย่ามา มีผู้เฒ่ามาบอกว่า อีหลา เพิ่นว่า ผู้เฒ่าว่า อัน 75 เด้อ 75 เด้อ ย่าสิมาอยู่นำนี่ ผู้เฒ่านะว่า ผู้ใส่ชุดขาวนะ ว่าสิมาอยู่นำนี่ 75 เพิ่นก็เฮ็ดมือจังซี่ จังซี่ จังซี่ ก็บ่เข้าใจดอก ปึก ว่าซั่น ปึก เพิ่นก็บอกจังซี่ จังซี่ มึงก็บ่เข้าใจบ่ บ่ เขาว่าซั่น บ่เข้าใจ เพิ่นก็เลยว่าเอากระดาษมาดู มันก็เขียนให้ตัวเดียว 75 ส่ำนั้นนะคะ แม่น ก็เลยว่า ก็เลยได้ซื้อนำเพิ่น ว่ามันสิแม่นคือความเพิ่นว่าบ่ คันมันแม่นคือความเพิ่นว่าก็บุญลูกมีบุญหลายเนาะ
จ้ะ
อันน่ะก็สิสาธุ ก็สิเฮ็ดบุญ สิไปสวดมนต์ให้เพิ่น แล้วก็สิไปบวชชีให้เพิ่นพร้อม ก็มันสิออกตัวนี้
จักมื้อ มื้อนั้น
มื้อนั้นน่ะบวชบ่ได้โดน อันยูทูบไปหลาย <laughs> บวชได้มื้อคืนเดียว มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งคืนหนึ่ง หนึ่งยูทูบไปหลายก็เลย พระอาจารย์มาสึกแค่นี้ว่าซั่น เป็นหยังยูทูบมาหลายว่าซั่น ก็เลยได้มาค่ะ อันน่ะ ก็เลยสิไปบวชอีกมื้อวันที่ 16 ยามมื้อแลงเลขออกเลขเข้าปุ๊บก็สิเข้าวัดเลยค่ะ
ก่อนที่จะบวชก็บอกตัวเลขก่อนเด้อ
บ่แล้ว เลขออกแล้วเด้
ออกแล้วก็บอกก่อนเนาะ ต้องงวดอีก
แม่น เพื่อฝันเลขออกปุ๊บก็สิไปฝันยามมื้อแลงอีก เพื่อมันแม่นเนาะ
บอกก่อนใครเนาะครับ
แม่นค่ะ คันว่ามัก คันว่าชอบเนาะ ก็ให้ตามเด้อค่ะเด้อ คันบ่มักก็บ่ต้องจัด คันมักก็จัด จวดค่ะ ฟาดบึ้มเลยค่ะ <laughs> เนาะ
จวดจ้าดฟาดบึ้มเลย
แม่นค่ะ เนาะค่ะเนาะ
จวดจ้าดฟาดบึ้มแล้วเนาะ คนกับช้างนำบ่ครับ
แม่นค่ะ
คนกับช้าง
คนกับช้าง
เจ๊ครับ ขอถามนะครับผม ตัวเลข 44
บ่ได้ไปเบิ่งโทรศัพท์ ฝันซื่อๆ เลขฝันค่ะ บ่ได้ไป บังเอิญมาตรงเข้าว่าเลขอันที่งวดที่แล้วก็บ่รู้จักคือกันนะคะ ฝัน
ว่าบ่มีเวลาเข้าไปเบิ่ง
แม่น
เนาะค่ะเนาะ
บ่ได้ไปเบิ่งเลย บ่ได้ไปคำนวณอีหยัง คำนวณบ่เป็นค่ะ ขี้คร้าน
ก็บอกเป็นตัวนี่ก็ส่งต่อเลย
แม่น ฝันจังซี่จังซี่ก็เลยก็ไปส่งต่อให้เพิ่นนะคะ ว่าอันข่อยฝันแล้วเด้อ ข่อยก็ย้านหมู่บ่ฮู้นำ ก็ว่าข่อยฝันเนาะ <laughs> ข่อยก็ไปหาคุณยายเพิ่นเลยล่ะ <laughs> แต่ว่าความฝันของข่อยสิแม่นหรือบ่แม่นก็ถ้าเบิ่งวันที่ 16 นี่ล่ะค่ะ แม่น
แม่น
เนาะ จ้า สาธุเด้อค่ะเด้อ คันมักกะจัด คันขัดกะผ่านเด้อค่ะ อันนี้คือเลขฝัน แล้วก็บ่ได้คำนวณ ก็ฝันค่ะ
ไปซื้อได้อยู่ว่า
ไปซื้อใส่ล่ะ
ฮะ
ไปซื้อหม่องใดไปสิได้
ก็บ่รู้คือกัน หนูก็ฝันเป็นจังซั่นเนาะ
ไปซื้อหม่องใดก็
FC หน่อย มีอะไรจะฝากไหม
ฮะ
ฝาก FC หน่อย มีอะไรจะฝากไหมก่อนที่จบไปตอนนี้
อีก 2 นาที
2 นาทีนะคะ ขอกลับมาเมื่อฝันว่านี่เนี่ย เว้าเรื่องตัวเลขมันก็ขนลุกออกมาค่ะ แม่นก็คือกันกับไปบวงสรวงบ้านพ่อจ้ำเนาะ ก็ดีใจว่าเลขเพิ่นสิตรงกับเลขของเจ้าของ ก็เลยขนลุกขนพองซั่นนะคะ ก็แต่เว้าบ่ได้เนาะ <laughs> ย้านเพิ่นว่านะ ก็เลย โอ้ย ว่าซั่น คือมันสิแม่น ลูกหลานเพิ่นสิได้ทรัพย์อีหลีตั๊ว ก็คิดผู้เดียวเนาะ เอา ก็สิแม่นคือสิว่า ก็สาธุ สาธุนำเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นได้โชคได้ชัย มื้อนี้เพิ่นก็เอาองค์ปู่องค์ย่าไปเปิดโชคเปิดทรัพย์อยู่บ้านอยู่ซองเพิ่นน่ะนะ พอย่างเข้าไปแล้วก็ขนหัวลุก แล้วอยู่ดีๆก็เป็นบ้าเข้าไปฟ้อนนะคะ แต่ว่าฟ้อนท่าใดก็บ่ฮู้จัก
เห็นอยู่ตอนฟ้อน
กิ้งคลูคลูบ่ฮู้จักนะคะ บ่ฮู้เลยค่ะ ไปได้จังได๋ แฟนว่าเอาถิ่มใหญ่อันนี้ถิ่มแผงลอตเตอรี่ไว้ได้จังได๋ นั่นแหละค่ะ
ไปแบบบ่รู้โต
ลอตเตอรี่หายไปด้วย
บ่ค่ะ บ่ทันมีไผซื้อค่ะ
อ๋อ นึกว่าหายไป
สำหรับแนวทางตัวเลขของเจ๊จินดาที่เรากล่าวมาสู่ฟังนะครับ นี่แนวทางที่แอดได้เขียนไว้นะครับ ขอบคุณเจ๊จินดาหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่ให้แนวทางในคลิปนี้มื้อนี้นะครับ ครับ แล้วก็ฝันๆ ย้ำๆ ซ้ำๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็วันที่ 12 พอดีนะครับพี่น้อง
จ้ะ
มักชอบก็จัดนะครับ บ่มักก็ผ่านๆ ไปเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
ขอบคุณเจ๊หลายๆ ครับ ครับ
จ้า
ครับ
อาสาธุ ร่ำๆ รวยๆ ถืกเลขนำกัน แล้วจะพาไปรวยด้วยกันนะคะ จวดเลยค่ะ
สโลแกน สโลแกน จวดจ้าด
จวดจ้าดฟาดเบิ้มนะ สโลแกนน่ะ
จวดค่ะ
อะไรนะ ไม่ชอบ
จับ
ชอบก็จัด
เอาจับให้หน่อย จับให้หน่อย
ขัดก็ผ่านนะคะ อันนี้นะคะ คือเลขในความฝันนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ เงินอยู่ในกระเป๋าของท่านค่ะ
แม่นแล้ว
จ้า อันนี้คือคนมักตัวเลขนะคะเนาะ อันนี้นะคะเด้อ สโลแกนนะคะเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เงินอยู่ในกระเป๋าของท่านค่ะ มักกะจัดเลยค่ะ จวดจัดเลยค่ะ แม่
ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
จวดจวดค่ะ
จวด
จวดจวดเลยเด้อพี่น้อง
ค่ะ
สุคนเลยจ้า ชัดเจนมาก
นำหา นำหาจนเห็นอีหลี
จ้า
โอ้ ตัวเลขย้ำตัวเลขตัวเดิมเด้อ
เขาก็จะมากเจ้า
แน่ๆ ไม่ ข่อยบ่ตัดเด้ ข่อยบ่ตัดเด้ ข่อยบ่ตัด ฮะ
ลืมตัด
ข่อยลืมตัด ข่อยลืมตัด ข่อยบ่ตัดดอก
ไม่ใช่แหงโทรมาให้ ข่อยยันข่อยใกล้เพิ่น
แต่
เออ
อันนี้ของใคร อันนี้ของใครเอ่ย
ของเฮฮา
ของเฮฮา เฮฮา
อ่ะ ขอบคุณมากครับผม
ไปแล้ว
ไปละ
คนนึกของให้ ไปแล้ว นี่การลักทายเด้อ นี่การลักทาย
หนองบัวลำภู หนองบัวลำภูนากลางแม่
ปาด
มาให้เฮาเรื่องเพิ่นผู้นี้ล่ะ
มาไกลตัวไหนแม่ ไกลบ่
เพื่อนหญิงสิ
บ่ไกลปานใด
แต่มาจากหนองบัวลำภูนากลางมานะ
ยังบ่ฮอดครับ ยัง
เพิ่นว่าอย่าไปไกล
ขี่รถมาเนาะ
ไกลเติบอยู่
ไกลเติบอยู่
100 กว่ากิโล
ไม่เห็นเจ๊จินดาตัวเป็นๆ แล้วมันบ่
เห็นแต่ว่าอยู่ในยูทูบ
เห็นแต่ในยูทูบเด้
ลุงก็ว่าจะจวดได้สิล่ะ
นั่นล่ะยังว่ามาก็เว้าดีๆ อยู่
แนะนำว่าไม่บ้านเจ๊จินดาเนี่ย